สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาวันนี้พรรณภานะคะ ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตที่สวนเฮียนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ก็หยุดพักไปนานพอสมควรนะคะ ไม่ได้ทำเนื่องจากก็ ลูกสาวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเฮียก็ทำได้น่าจะประมาณสัก10กว่าตู้เองนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่อีกที่ยังจะทำอยู่ก็ยัง มีอีกหลายตู้นะคะ ที่จะได้ตอนนี้ก็น่าจะ3 6 12 13ประมาณ13ตู้นะคะ ตอนนี้ ใส่ไป13ตู้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเฮียมีอะไรบ้างที่สวยๆนะคะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเล็กๆนะคะเบบีคือพรรณภาจะปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็จะ เอามาไว้ที่นี่ อันนี้คือเบบีจริงๆนะคะ เหมือนกับว่า เพิ่งปลูกน้องไปนะคะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะอยู่เหมือนกัน อาจจะ เดี๋ยวเรามาส่องดูอันนี้อะไรของเฮียไม่รู้นะคะเนี่ย สวยเนาะ แต่ว่าป้ายชื่อก็ไม่มี ป้ายชื่อเฮียไม่มี แล้วก็อันนี้ดูเหมือนจะเหมือนนะเลยนะคะ นะ4 นิ้วแต่ว่าก็ ไม่ด่างค่ะ สวยอยู่แต่เขาไม่เปิดมา อันนี้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้อ่ะเปิดอยู่ค่ะเนี่ยอย่างนี้เนาะเปิด4 นิ้วนะคะ นี่ใครยังไม่มีนะเนาะกำลังรอราคาถูกๆได้เลย อันนี้จิ๋วๆใบเดียว2ใบสวยนะคะเนี่ย พรรณภาขอดูชื่อก่อนนะ อุ้ยชื่อลบด้วย ชื่ออะไรไม่รู้แล้วนี่ต้องถามเฮียแล้วล่ะค่ะเนี่ยสวยๆมีสวยๆเยอะอยู่ นี่น่าจะเป็น เพชรจรัสแสงนะคะ เดี๋ยวไปดูตู้ใหม่ของเฮียก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เบบีถ้าต้นไหนที่แบบว่าพอไปได้แล้วเฮียก็จะ เอาไปให้พรรณภานะคะ เดี๋ยวนะ มีอะไรสวยๆไหม สวยๆเดี๋ยวนะคะ ถาดนี้สวยนะ เฮียปลูกอะไรไปไม่รู้ค่ะ รู้สึกป้ายจะหายป้ายจะหลุด ใช้ปากกาอะไรไม่รู้นะคะพอเขียนแล้วป้ายหลุดเลยก็เลยแบบอันนี้นางลากนะคะกำลังโตนางลากพญาดำรงนะคะใครที่แบบว่าต้องการพญาดำรง ได้ไม่กี่ต้นนะคะนี่ เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้เดี๋ยวพรรณภาเอาไป แบ่งปันนะคะแล้วก็จะมีสาววาลิน ด้านนู้นน่าจะเป็นสาววาลินแน่เลยค่ะ ต้นนี้ก็ด่างสวย นี่ นางลากหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต้องรอโต ต้นนี้ก็ด่างสวยค่ะเนี่ย 3 ใบ สวย โอ้ เดี๋ยวนะ ป้ายเขียวๆนี่คืออะไรเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้จะเป็นนะนะคะ นี่นะ นะสวยนะคะนี่กำลังจะโต พรรณภาไม่ได้มาดูสวนเฮียเลยนะคะ เพราะว่า ต้องดูแลน้องนะคะ ก็จะไม่ได้มาดูสวนเลย ก็จะมี โอ้ นางลาก นางลากก็จะได้หลายต้นอยู่ ที่ปลูกไปใหม่ ก็จะมีเงินแสนมีอะไรนะคะ เป็นเล็กๆ ได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> เดี๋ยวมาดูต้นโตก่อนค่ะ ต้นโต ว่า มีอะไรไหม คือน้องโดนแดดแรงมากนะคะ ตอนนี้แดดแรงมากเลย เฮียบอกว่าสงสัยต้องเพิ่มสแลนแล้ว อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ พรรณภาเลี้ยงไว้ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวด อีกต้นหนึ่งน้องจะออกมาเป็นหน้าขาวๆค่ะ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผง ใบนี้ โอ้ ใบหอกนะคะ อันนี้เป็นใบหอก ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ปล่อยน้อง6 นิ้วเลยอะค่ะ ปล่อยน้อง6 นิ้วแล้วก็ ออกดอกเลย สีแดงสวยนะคะ เดี๋ยวพรรณภาก็เดี๋ยวจะทำจำนวนให้ เดี๋ยวแบ่งปันกันนะคะ ไปเลี้ยงเนี่ย สวยนะคะ เป็นไม้ที่เป็นลูกไม้เขาออกลูกแล้วนะคะ มีมณีนะคะ ต้นนี้สวยๆให้ชมค่ะ มณีต้นนี้สวยนะคะ นี่น้องสวยมากค่ะ มณีพรรณภามีหลายต้นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนบ้าง เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย น้องโดนแดดแรงมากไป น้องไปไม่รอดแล้ว เนี่ยค่ะ แดดแรง อันนี้เขียนว่า อุสามณี น้องโดนแดดแรงมากนะคะ ลืมต้นนี้สวยค่ะ ต้นนี้เป็น โชคล่ำซำค่ะ โชคล่ำซำนะคะ นี่สวยเหมือนกันนะคะ โชคล่ำซำ อันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดค่ะ สวยสวยทุกใบเลยค่ะ โชคล่ำซำ อัพกระถางแค่8นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอัพ10เลย ก็จะเป็นหลักเอย หลักเอยน่าจะเป็นไม้หน่อนะคะ เนี่ย ตู้นี้ก็น่าจะเป็น4นิ้ว 4นิ้วต้นที่พอโตไปหน่อย แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่เต็มตู้นะคะ รู้สึกจะไม่เต็มลืมเอา ถาดไม่พอแน่เลยเฮียยัง นายเมืองค่ะ เดี๋ยวน่าจะได้ลงรอบต่อไป นายเมืองน่าจะมีแบ่งปันนะคะ อีก นี่นะ มาดูต้นมณีเฮียอีกต้นนะคะ ต้นเล็ก ต้นเล็ก อันนั้นจะเป็น เทพสายลุงค่ะ เทพสายลุง อมรเฮียจะด่างน้อยนะคะสำหรับต้นนั้นอะเป็นอมรที่ด่างน้อย ทั้งสองต้นเลย คือเขาด่างน้อยก็จะติดปลายมาอย่างนั้นอะ ตัวอมรนะคะ ดารา อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ละค่ะเนี่ย ลูกไม้แทงออกมาเต็มเลยค่ะ ลูกไม้ใบไผ่ สีก็สวยดีพรรณภาก็ชอบ สีเขาสวยนะคะ ก็เลี้ยงไว้ลุ้นดูนะคะ อันนี้อะไรของเฮียไม่รู้นี่ ตายแล้ว อันนี้มาดู เพชรจอมทองค่ะ เขาบอกว่าเป็นไม้ปราบเซียนค่ะ อันนี้เฮียเลี้ยงก็สวยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาเงี้ยก็สวย สวยทุกใบเลยนี่ เพชรจอมทอง อันนู้นน่าจะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะ ต้นนี้น่าเป็นเพชรจรัสแสง ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าไอ้หมื่นหรือรัตนรุ่ง ด่างน้อยๆ ตู้นี้เป็นสาวนคร อันนี้ก็จะเป็น สาวนครเหมือนกัน สาวนครทั้งคู่นะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นเศรษฐีปีชวดที่เป็นไม้หน่อ แต่ว่าเขาก็ ไม่เทพมานะคะ เปิดมาก็คือไม่เทพอ่ะ ก็เลยเฮียก็เลยไม่ได้แบ่งปันนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อนี้ มีหน่อหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ มณีนาคราชนะคะ มณีนาคราชแผงค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็น อะไรอะ บงกฎ สัตตบงกฎโอ้ นี่เป็นสัตตบงกฎนะคะ อันนี้จะเป็น รัต ลุ่งค่ะ รัตนรุ่งเรือง ด่างสวยนะคะเนี่ย รัตนรุ่งเรืองเนี่ยเขาจะตอนโตเขาจะด่างสวยๆเลย ส่วนอันนี้ เป็นหลวงปู่หินแน่เลย นะคะ เนี่ย หลวงปู่หิน ม้วนงออย่างนี้เลย หลวงปู่หิน ไม่ได้อัพกระถางนะคะ ไม่ได้อัพกระถางก็จะอย่างเงี้ย ไม้ร้อนมากเลย ไม้เฮียร้อนมาก ตู้ร้อนนะคะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวพรรณภาพาไปส่อง อ๋อ ต้นนี้เป็นดาวิกานะคะ นี่ไม้แลก็มีอยู่ แต่ว่าก็เพิ่งตั้งแม่ไปนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้แลพรรณภาก็จะช้าหน่อยเนาะ ก็จะช้ากว่าเขาหน่อย ก็จะเพิ่งเริ่มตั้งแม่ค่ะ เราก็ <laughs> อาจจะตามงบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม้แลเขาก็จะราคาสูงอยู่นะคะ เราก็ตามเก็บได้ต้นเล็กๆกว่าจะเลี้ยงโตก็ 7-8 เดือนนะคะ กว่าจะได้ทำจำนวนแบ่งปัน FC ก็ มาดูตู้นี้บ้างไซส์เล็กนะคะ ว้าว เป็นโวนะคะ ตู้เนี้ยจะเป็นโวซะมากกว่า โวคาโน่นะคะ โวเคโน่นะคะ ก็คือน้องเขาจะ ไม่ด่างค่ะ จะออกเขียวๆนะคะ พรรณภาก็ไม่ได้เอาไปให้ลุ้นด่างเลย ถ้าลุ้นด่างก็ต้องสัก3ใบเราก็จะลุ้นได้ แบบลุ้น หน้าเขา อย่างนี้ก็ยังมีแดงๆมาบ้าง ส่วนใหญ่เขียวไปหมดเลย เขียวไปหมดเลย แต่ถ้าเขาเปิดมาเขาก็จะเปิดมาแต่นี้นะคะเนี่ย อันนี้โวใบเดียวนะคะ สวยๆเลย เขาเปิดมาแล้ว ถ้าอย่างเงี้ย ต้นนี้แดงดีจัง แดงดีจังนะคะเนี่ย โว เหมือนจะมา ต้องรออีกหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ถ้าแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกโวมา อันนี้ก็ถือว่าปลูกมาหลายเดือนแล้วค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อยู่ที่ว่า พอปลูกมาแล้วเขายังไม่เปิดหน้ามา บางทีก็เอาไปแบ่งไม่ได้ ที่พรรณภาเอาไปลุ้นๆก็ จะมีแดงๆนะคะ มาต่อนะคะ ตู้นี้จะเป็นมณี เมื่อกี้ เครื่องพรรณภาร้อน โดนไอเข้าไปถ่ายข้างในแล้วจะโดนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเปิดมาบ้างนะคะมณี แต่ว่าเขาก็ยังเปิดมาไม่เยอะเนี่ยค่ะ พอมีตอนนี้ก็มี4ใบ 4-5 ใบนี้ใช่มณีหมดเลยนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกอยู่มาเยอะเหมือนกัน เนี่ยผ่าไปหลายต้น อุ๊ย ต้นนู้นสวยอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งปันนะคะ รอบหน้า มณีอย่างนู้นก็คือมณีที่เขียวๆก็คือเขาไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างเลย มาดูตู้นี้ก็จะเป็นทรัพย์พูนผลนะคะ เป็นทรัพย์พูนผล ก็มีจำนวนอยู่แต่ว่าก็พรรณภาก็เอาไปแบ่งปันเรื่อยเงี้ยนะคะเขาก็ยังไม่เปิดมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เปิดมาแล้วสวยนะคะ นี่อย่างนี้เปิดมาแล้วทรัพย์พูนผล อุ้ยต้นนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ ภูมิใจเสนอเฮียทำได้สวยจริงค่ะ แต่ต้องดัดทรงเขาหน่อยนี่ อย่างนี้นะคะนี่ สวยที่เหลือก็ยังไม่เปิดเนี่ยค่ะ ถ้าต้นโตมาแล้วก็เริ่มยังไม่เปิดมา อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราปลูกมาทีหลังนะคะเลิกทยอยปลูกมาทีหลัง ก็จะมีเปิดมาแล้ว อย่างเงี้ยเขาเปิด2ใบ นะคะ อย่างเงี้ย ก็เปิดมา สาวลินนะคะ นู่น นี่นะคะ สาวลินใครอยาก ได้นะคะ สาวลินก็รอติดตามแล้วกันนะคะ สาวลิน ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็รอตู้ค่ะกำลังทำตู้ให้อยู่นะคะ เขากำลังทำตู้ให้อยู่ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆตู้นะคะ อันนี้ตู้นี้เพิ่งวางไปตู้นี้นะคะ แล้วก็ตู้นี้ยังไม่ได้คุม อันนี้เป็นกระเบื้องนะคะ ที่เราเอามาใช้ก็เป็นมือสองนะคะ มือสองเป็นกระเบื้องเก่าที่ไปขอซื้อเขามาพรรณภาขอซื้อมาในราคา แผ่นละ15 บาทนะคะ ก็เนี่ยพรรณภาไปซื้อถ้าใช้ลอนเล็กจะดีกว่านะคะ ถ้าเป็นลอนใหญ่พรรณภาดูแล้วเนี่ย มันจะใช้แล้วมันจะยากหน่อย ต้องเป็นลอนเล็กอย่างนี้นะคะเนี่ย แผ่นละ15 บาทพรรณภาซื้อมา ใครมีถูกกว่านี้ก็โชคดีไปนะคะ ก็มาอัปเดตให้ชมนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ได้ประมาณนี้เฮียทำนะคะ ช่วงจริงๆแล้วเราตั้งเป้าไว้ว่าปีใหม่มาเราจะทำให้เร็วที่สุด แต่เผอิญว่าเราก็มาเจอ เหตุการณ์นะคะ พอดีน้องไม่สบายก็เลยต้องดูแลน้องก่อน ก็เลยหยุดพักไปยาวไป ตอนนี้น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็พาน้องมาสวนได้ พรรณภาก็ จะพยายามรีบๆทำนะคะ ให้เสร็จเร็วๆนะคะ จะได้อวดไม้ให้กับ FC นะคะ <laughs> ด้านนู้นนะคะ ก็ ปลูกมะพร้าวนะคะ เฮียรดน้ำ มะพร้าวอยู่ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว หน้านี้มันแดดร้อนมากต้องรดน้ำนะคะ ก็ รดน้ำ ต้นมะพร้าวค่ะ ค่ะสำหรับสงกรานต์นี้นะคะ ใครเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ